สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำหมูก้อนทอด สูตรนี้กรอบนอกนุ่มใน ทานคู่กับซอสมะเขือเทศอร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
สำหรับเมนูหมูทอดกระเทียมพริกไทยดำใส่วุ้นเส้นสูตรนี้จะเป็นสูตรที่ใส่เครื่องปรุงน้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง ตัวแรกเลยก็คือหมูบดติดมันนะคะ พยายามเลือกที่ติดมันเยอะๆค่ะ เวลานำไปทอดนะคะ หมูจะได้นุ่มชุ่มฉ่ำไม่แห้งกระด้างค่ะ ตามมาด้วยวุ้นเส้นแม่ซีใช้เป็นวุ้นเส้นสดนะคะ หั่นให้ยาวสักประมาณ 2 นิ้วค่ะ ใครใช้วุ้นเส้นแห้งเนี่ยต้องแช่น้ำให้นิ่มก่อนนะคะ สักประมาณ 10 นาทีค่ะ ส่วนเครื่องปรุงแล้วก็เครื่องหมักนะคะ ก็จะมีพริกไทยดำป่นละเอียดค่ะ กระเทียมไทย รากผักชี ผงปรุงรสหมู เกลือป่น แล้วก็สุดท้ายแป้งข้าวเจ้าตราหมีคู่ดาวค่ะ นำกระเทียมแล้วก็รากผักชีนะคะ มาโขลกเข้าด้วยกันจนละเอียดดีค่ะ พอละเอียดแบบนี้แล้วนะคะ ก็นำไปผสมกับหมูบดได้เลยค่ะ ใส่หมูบดลงไปในชามผสมนะคะ ตามด้วยเครื่องที่เราโขลกเอาไว้ พริกไทยดำ เกลือป่น ผงปรุงรสหมู คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ส่วนผสมก็เข้ากันดีแล้วนะคะ แล้วก็หอมมากๆเลยค่ะ พริกไทยดำนะคะ แม่ซีแนะนำว่าให้ใช้แบบเม็ด แล้วนำไปป่นให้ละเอียดนะคะ จะได้ความหอมแบบเต็มที่เลยค่ะ จากนั้นก็ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปนะคะ ทั้งหมดเลย แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบค่ะ พอคลุกเคล้าแป้งเข้ากันดีแล้วนะคะ สุดท้ายเลยที่เราจะใส่ก็คือวุ้นเส้น ถ้าใส่วุ้นเส้นไปตั้งแต่แรกแล้วขยำนะคะ วุ้นเส้นเนี่ยอาจจะเละแล้วก็ขาดได้ ฉะนั้นใส่หลังสุดค่ะ จากนั้นก็ขยำให้เข้ากันอีกรอบค่ะ สูตรนี้นะคะจะใส่เครื่องปรุงน้อย ข้อดีก็คือเวลาทอดออกมาเนี่ยสีหมูจะสวยค่ะ ในทางกลับกันนะคะ ถ้าใส่เครื่องปรุงเยอะอย่างเช่นซอสหอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลานำไปทอดนะคะ สีของหมูก็จะเข้มบางทีดูไม่น่ารับประทานค่ะ พอนวดมาได้สักพักนะคะ ส่วนผสมทุกอย่างก็เข้ากันดีเลยค่ะ หมูมีความเหนียวแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นค่ะ ให้เพื่อนๆหยิบหมูขึ้นมานิดนึงใส่ถ้วยนะคะ นำไปเข้าไมโครเวฟให้สุกแล้วชิมรสค่ะ ถ้ารู้สึกว่าขาดรสชาติไหนไปก็สามารถเติมได้นะคะ สามารถปรุงได้ตามใจชอบได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำหมูตัวนี้นะคะมานึ่งให้สุกก่อนค่ะ วิธีการปั้นให้สวยงามแล้วก็ลูกออกมาเท่าๆกันแม่ซีมีตัวช่วยนะคะ ก็คือที่ตักไอศครีมเบอร์ใหญ่สุดค่ะ วิธีการก็คืออัดหมูลงไปให้เต็มนะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นก็วางลงไปในรังถึงที่ปูด้วยใบตองนะ จัดทรงเล็กน้อยค่ะ ก็จะได้ลูกออกมาสวยงามแบบนี้เลยนะคะ และการนำหมูไปนึ่งก่อนทอดนะคะ ข้อดีก็คือจะใช้เวลาในการทอดไม่นานค่ะ ฉะนั้นเนื้อหมูด้านในเนี่ยยังคงนุ่มชุ่มฉ่ำ ผิวด้านนอกก็จะกรอบๆอร่อยเลยค่ะ หรือใครทำขายก็เหมาะเลยนะคะ ขายลูกละประมาณ 10-15 บาทค่ะ วิธีการทำก็ทำแบบนี้เลยค่ะ อาจจะทำข้ามคืนไว้1คืนนะคะ นึ่งให้สุกเลย แล้วก็แช่ตู้เย็นเอาไว้ รุ่งเช้ามาก็นำเอาออกไปขายทอดขายที่หน้าร้านร้อนๆเลยค่ะ เราก็มานึ่งกันเลยนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดค่ะ แม่ซีใส่ใบเตยมัดลงไปด้วยเพื่อเพิ่มความหอมนะคะ ใช้ไฟกลางค่อนแรง รอให้น้ำเดือดก่อนค่ะ จากนั้นก็นำหมูลงนึ่งเลย เราจะใช้เวลานึ่งอยู่ที่ประมาณ 20 นาทีค่ะ ครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวยกลงไปพักให้เย็นค่ะ และนี่ก็จะเป็นหมูที่เรานึ่งสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ หอมฟุ้งไปทั่วบ้านเลยค่ะ พักให้เย็นสนิทนะคะ ให้ผิวด้านนอกเขาแห้งนิดนึง ถ้าเกิดนำไปทอดตอนนี้นะคะ เนื้อหมูจะแฉะแล้วก็น้ำมันอาจจะกระเด็นได้ค่ะ หรือถ้าใครยังไม่ได้ทอดตอนนี้นะคะ พักให้เย็นแล้วนำใส่ถุงใส่กล่องก็ได้ค่ะ ปิดฝาให้เรียบร้อยนะคะ แช่ตู้เย็นเอาไว้ วันรุ่งขึ้นก็ค่อยนำออกมาทอดก็ได้ค่ะ พอหมูของเราเย็นสนิทแล้วนะคะ ก็มาทำแป้งสำหรับชุบทอดกันค่ะ ใช้แป้งข้าวเจ้าตราหมีคู่ดาวเหมือนเดิมนะคะ ใส่น้ำเย็นลงไปค่ะสำหรับอัตราส่วนแม่ซีใส่ไว้ให้ใต้คลิปแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูกันได้ค่ะ คนผสมให้เข้ากันดีค่ะ ไม่ให้แป้งเป็นเม็ดนะคะ นำแป้งที่ผสมได้ใส่ลงไปในหมูก้อนเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เวลาผสมนะ ให้ข้นประมาณนี้เลยค่ะ ใส่ลงไปสัก1ทัพพีก็พอนะคะ เราต้องการแค่เคลือบบางๆค่ะ เวลาทอดออกมาจะได้เป็นสีเหลืองสวยนะคะ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ ถ้าน้อยไปก็เติมได้นะคะ อีกสักครึ่งทัพพีค่ะ ประมาณนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรานำไปทอดกันเลยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันปาล์มสำหรับทอดนะคะ เปิดไฟกลางค่ะ จากนั้นวอร์มให้น้ำมันร้อนจัดเลยค่ะ พอน้ำมันร้อนแล้วก็เอาหมูลงทอดได้เลยค่ะ นำหมูใส่กระชอนนะคะ แล้วก็หย่อนลงไปค่ะ รอให้หมูเซ็ตตัวสักครู่นะคะ แล้วก็ค่อยเทลงไปค่ะ เริ่มเซ็ตตัวก็เทลงไปเลยค่ะ วิธีนี้นะคะจะช่วยทำให้หมูที่ติดก้นกระทะมันไม่ดำอะค่ะ คอยคนไปเรื่อยๆนะคะทอดจนกว่าหมูจะสุกสีข้างนอกเนี่ยเป็นสีเหลืองสวยเลยนะคะ สีเหลืองสวยแล้วนะคะ เดี๋ยวทอดต่อไปอีกสักนิดนึงก็ได้ที่แล้วค่ะ ได้ที่แล้วนะคะ ให้สีประมาณนี้ค่ะ ก็ตักขึ้นไปพักให้สะเด็ดน้ำมันได้เลยค่ะ ทอดต่อไปเรื่อยๆจนหมดนะคะ หมูก้อนกระเทียมพริกไทยของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ และเหมือนเดิมค่ะ ทำเสร็จก็ต้องชิมนะคะ ผิวด้านนอกนะคะ ฟังเสียงดูก็รู้แล้วค่ะว่ากรอบนะ มาค่ะ หั่นกันเลย ด้านในนะคะ เนื้อหมูยังชุ่มฉ่ำนุ่มอยู่เลยค่ะ ชิมกันนะคะ จิ้มซอสมะเขือเทศค่ะ บอกเลยว่าอร่อยนะคะ สูตรนี้เด็ดมากค่ะ ผิวด้านนอกนะคะ จะกรอบๆค่ะ ส่วนหมูด้านในยังนุ่มอยู่ แล้วก็หอมนะคะ หอมพริกไทยดำ หอมรากผักชี หอมกระเทียม อร่อยมากเลยค่ะ ส่วนรสชาติก็กลมกล่อมนะคะ เป็นรสชาติที่กลางๆ ทุกเพศทุกวัยทานได้ค่ะ ทานคู่กับซอสอะไรก็อร่อยนะคะ ลองไปทำกันดูค่ะ รับรองว่าง่ายและทุกคนในบ้านต้องติดใจแน่นอนค่ะ
สำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ